เบม24บึ้มสวย เราจะสับไปเลยนะเพื่อนนะ เอ้าเฮ้ยเข้าฟรีเกมเฉยไอ้เชี่ย <laughs> เข้าโคตรไวอ่ะเพื่อน มาโคตรไฮไลท์บอกเลยโคตรไฮไลท์มาดีใส่รักวายมาอย่างนี้คูณ4มาอ๋อในฟรีเกมเขาจะสะสมตัวคูณได้ด้วยนะครับ แล้วอุ๊ยโอ้ยดอกนี้ บึ้ม เท่าไหร่720หรอไอ้เชี่ยเราได้โคตรน้อย กูนึกว่าจะได้เยอะไอ้บ้าเอ้ยมาดิเพื่อนจังหวะนี้ ก็มาดิครับคูณ8บึ้ม2เอ้ยไม่ใช่1,200ไอสัตว์เดี๋ยวกูจะไป2,000ละเยเช่ มาคูณ10สะสมไปเพื่อนสวยไม่ดีจังหวะนี้ยังไง โหวายมาเข้ามา3ตัวขนาดนี้ยังไงเพื่อน เบม16คูณ16กับเพื่อน นะ ไอ้เชี่ย วาย4ตัว เฮ้ย โคตรเวอร์ M 24บึ้มสวย มาเหลืออีก3หมุนนะ เฮ้ย กูได้แค่นี้เหรอ ได้เสีย บิม หมดแล้ว โอ้ยดมยาดมท่านหน่อยเดี๋ยวเป็นลมมาโอเคก็จบไปที่ 9,200 บาทนะครับผมนั้นเพื่อนนะ